กัดปะเนี่ย
เขียนได้อยู่
กัดปะเนี่ย หนึ่งโอ้ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับช่อง
ช่อง มังกร 546 นะครับ
Mongkorn 546 นะครับ ก็วันนี้นะครับเราก็จะปั่นรอบโลก2ใช่ไหม
ตอนวันนี้พอดีอีกคนนึงไม่อยู่นะครับ
ครับผมครับ
ไปโรงเรียน
ใช่วันนี้เป็นวันหยุดพอดีครับของพวกเราสองคนก็เลยจะมาถ่ายครับผม แล้ว EP 3กะว่าจะตอนเย็นเลยนะ EP 3นะ
พอจบ EP 3แล้วก็จะมาถ่ายรถ รูปคู่กันนะครับ
ครับผมนะตอน EP 3อาจจะแบบอาจจะไม่ปั่นรอบโลกก็ได้อาจจะรีวิวรถอะไรเงี้ย เพราะว่ารถบ้านเบิ้ลก็มีบางอย่างพังๆอยู่นะก็เราก็จะซ่อม แล้วก็มารีวิวเนาะ มาต่อเลยแดดเยอะมาก ตอนเช้าก็ สัมภาษณ์เนี่ยบ้าง <laughs> สัมภาษณ์ไหน สัมภาษณ์อะไร
พูดไม่ออกเลยครับ
มองแตงกวาเป็นด้วงอะใครทำแตงกวาเลย โอเค โอ้ย โซต่อไปเดี๋ยวจะพาปั่นที่ยังไม่เคยพาไป EP แรกนะ ไปแถวร้านขายขนมไหม
ในร้านขนมต้องมา
แถวโกดังนิดนึงแล้วก็กลับนะเพราะว่า EP แรกไม่เคยไป EP แรกแค่บริเวณใกล้ๆบ้านอันนี้ก็จะเริ่มไกลๆนิดนึง เนี่ย
โอ้โหอยากมันแบนๆอยากมัน
ฮะ โอ๊ยโทรศัพท์เกือบร่วง
อยากมันแบน
โอ๊ยโอ๊ย
อยากมันแบนๆนะ
ใช่ สถานที่ที่จะมาเรียบร้อยครับร้านขนมก็จะเป็นร้านนี้เลยท่านผู้ชม ร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้ นี่ครับ
ดูบ้านผม
ร้านขนม บ้านนี้ก็จะเป็น อันนี้บ้านนี้ก็จะเป็นบ้านที่เพิ่งสร้างใหม่อะ มาดูซอยนี้กัน ซอยนี้ก็เป็นซอยธรรมดาครับไม่มีอะไร เขาจะก่อสร้างนิดนึง
เดี๋ยวกลับ
กลับ มันจะออกนอกสถานที่ครับ ต่อไปจะไปไหนต่อ ตรงเลี้ยวขวาอีกนิดนึงแล้วกันนะเดี๋ยวกลับแล้ว เนี่ย
นี้เริ่มอยู่
ต้นไม้เยอะมากครับเนี่ย
ตอนนี้อยู่เริ่มอยู่ใกล้ๆบ้านกูเลยนะครับ
บ้านภูจะเป็นบ้านหลังนี้ครับ ไม่ทราบว่าเขาหยุดหรือเปล่าเพราะวันนี้เป็นวันหยุด แต่บางคนโรงเรียนไม่หยุดนะไม่งั้นเขาก็มาถ่ายอย่างคนแรกอย่างทำอย่างเพื่อนของผมที่ถ่าย EP ปั่นรอบโลก EP แรก เขาไปโรงเรียน เดี๋ยวได้เวลากลับนะ แรกกลับนะครับเดี๋ยวโค้งมาแล้ว โหบ้าน เมื่อกี้มีหมาครับก็เลยต้องรีบปั่นเนาะ เฮ้ยมีหมาในบ้านนี้ด้วย
หมาตัวเล็ก3ตัวนะครับ
นะครับ
ตอนเย็นรีวิวบ้านดีครับ
รีวิวเหรอรีวิวรถแล้วกันนะ
ได้
ได้ยินเสียงไก่ด้วย โอ้ยหมา
แหม่
มันออกมาไม่ได้ครับ เฮ้ยนก หายไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงไก่นะแต่ว่าลืมอัดอะ ไม่ได้อัดไว้ไม่งั้นก็ได้ยินเสียงไก่อะ ไก่เสียงน่ารักมาก ไม่อยากจะโมเฮ้ยนี่ไงนั่นไง โอเค ต่อไปก็จะไปสะพานไหม สะพานครับเราก็จะจบคลิปกัน เพราะตอนนี้ก็เหนื่อยมากแล้วร้อนด้วย
เดี๋ยวค่อยมาถ่ายต่อตอนบ่ายนะครับ
ใช่ถ้าตอนบ่ายๆก็
ได้
บ่ายๆเย็นๆนะก็น่าจะ ถ่ายได้นะเพราะมันไม่ค่อยร้อน
ประมาณ3-4 โมง
ใช่ประมาณนั้นนะครับ เฮ้ย หมาไม่ทำไมมันมีไอตัวนั้นสองตัวปกติมีตัวเดียวปะ เงียบสะพานตอนนี้ก็ถึงไปที่เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวข้ามลงไปก่อน วันนี้เขาก็สร้างใหม่นะครับ
ใช่เขาเพิ่งสร้างอีกแล้ว
สร้างใหม่
ขยันสร้างเนาะ
ถ้าเลี้ยวตรงนี้ไปบ้านใครนะบ้านอาน่าใช่ไหมบ้านอาสอน
ใช่ ลงหน่อยครับลงนิดนึง
บ้านชนะบ้านอาสอน
มาเดี๋ยวจะปั่นเร็วแล้ว2 1โอ้
ทำอะไร
แนวนอน แนวนอน ตอนนี้ ก็ ลงจากสะพานเมื่อสักครู่นะ ก็รถเร็วมากเมื่อกี้ เยอะ
อันนี้ให้ดูหน้าคนขับนะครับ หน้าคนขับผ่านมานะครับ นี่นะครับหน้าคนขับหน้า ตากล้องนะครับ เราตัดไปตอน เลี้ยวโค้งเลยนะครับ เราจะไปไหนต่อกันดี
ถ้าว่าจะจบคลิปเลยก็ดี
จบแถวบ้านข้างนั้นนะ แถว JCB นี่อะไรอ่ะ นี่นะครับผักเยอะมาก
ใช่ สำหรับคลิปนี้ก็ คาดว่าน่าจะเหนื่อยมากแล้วนะแต่ว่าจะปิดคลิปแล้วก็ อย่าลืม
ลาไปก่อนกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
บ๊ายบาย